กระจัง ฟอร์ด หลายคนชอบมากเลยหน้านี้ ชุดแต่งของ เอ เค ซี ทำสีดำด้านทั้งคันเลยค่ะทำสีดำด้านทั้งคันเลยค่ะ ใส่ล้อเทพๆไม่พอนะคะ ใส่เบรกตัวนี้เทพมาอีกด้วยค่ะ เป็นสีแดงแบบนี้ดิสจาน สี่ร้อยสิบ มิลนะคะ รัดด้วยยางโตโย อาร์ ที แก้มยางนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบห้า หน้ายาง สองเจ็ดห้า แม็กมาแม็กเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ด้วยค่ะ แล้วใส่ตัวโช้คชุดโหลด Profender มาให้ด้วยนะคะ มาอีกจุดหนึ่งเป็นจุดไฮไลท์เลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะว่านี่เลยเป็นบันไดไฟฟ้าสีสามารถเล่นแสงได้หลายสีมากๆเลยค่ะ เป็นจุดยอดนิยมมากๆเลยนะคะ คลิปนี้แอนจะบอกเลยว่าลูกค้าหลายคนต้องถูกใจแน่นอน มาดูด้านหลังกันบ้าง แล้วหล่อแบบนี้นี่เลยค่ะ คาดท้ายคาเย็น อักษรมีไฟ แล้วตัวนี้ใส่ชุดแต่งของ เอ เค ซี ด้วย ท่อคู่เป็นเซตแบบนี้ ท่อคู่ออกข้างด้วยนะ เสียงโคตรสปอร์ตเลย เป็นไงคะคันนี้หล่อไหมถ้าหล่อถูกใจพี่ๆคนไหนนะคะ สามารถใส่ด่วนหาแอนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หก หก ห้า ห้า แปด หรือจะทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย บ๊ายบาย